เข้ามาใหม่ปี ยี่สิบ นะครับลูกค้ารถ ห้า ปีกับไมล์แค่ แปดหมื่น ผมบอกว่าใช้น้อยมากนะเฉลี่ยไป หมื่น กว่าโลนะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นวิ่งในครอบครัววิ่งรับส่งพนักงานหรือว่าจะเอาไปวิ่งลงวิ่งร่วมได้หมดนะครับลูกค้าเราไม่พูดร่ำทำเพลงเราไปขับรถเล่นดีกว่าคันนี้คันนี้ไปคุ้มค่าจริงๆนะเอาหนึ่งหนึ่งเลยนะถ้าใครมาดูคันจริงนะครับผมที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคันนี้นะจำป้ายทะเบียนไว้เลยเลยสองสามห้าเจ็ดแค่คุณขึ้นมาบนรถคุณก็ได้คำว่าหอมหอมนี่คือหอมอะไรคือหนึ่งเลยหอมถึงความสะอาดครับลูกค้าหอมถึงความใหม่เอาจริงอ่ะคนใช้รถมันดูไม่ยากหรอกว่าเวลาเราจะซื้อรถมือสองอ่ะเบื้องต้นเลยครับผมเจ้าของเก่าถ้าเขาเป็นคนรักรถเขาดูแลเขาถนอมมันจะไม่มีคำว่าสกปรกจะกินองค์กินอับจะต้องไม่มีแน่นอนถูกไหมครับเหมือนคุณขับรถอ่ะคุณใช้รถคุณคุณสภาพแบบไหนล่ะดูบุหรี่ในรถกินเหม็นอับคุณทำเหรอนะรถมันเข้าองค์เข้าแอร์หมดแต่นี้ไม่มีนะบอกเลยว่ากลิ่นแม่งใหม่จริงนะกลิ่นหอมละมุนเลยด้วยนะอ่ารอบมาไวมากเลยเกียร์สองเกียร์สามครับผมนะตามมาด้วยเกียร์สี่เห็นไหมรอบมันเปลี่ยนเกียร์เข้าง่ายมากแล้วช่วงล่างเนี่ยดีนะลูกค้าคันนี้ย้ำอีกทีนะครับว่าไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองแต่จะ เก้าหมื่น แล้วแหละนะคาดว่าขยับไปขยับมาอีกไม่นานนิดนึงนั้นน่าจะถึง เก้าหมื่น โลนะครับลูกค้าคันนี้เจ้าของเก่าก็มีติดตั้งจอนี่มาให้ touch screen ได้เป็นของ Pioneer เนาะใช้งานง่ายใช้งานได้ปกติถ้าไม่ติดตั้งมาของเดิมจากศูนย์มันจะเป็นเบ้าบอดๆเลยเว้ยนะเราก็มาติดตั้ง Pioneer ให้เรียบร้อยทำให้มีเครื่องเสียงฟังแต่ถ้าผมไม่ติดตั้งคุณก็ไม่มีเพลงฟังเอาตรงๆนะครับลูกค้านะแอร์เย็นเพลงเพราะครับผมแล้วก็มี traction control มาให้คือโหมดกันลื่นนั่นเองนะครับผมนะคอนโซลครับผมนะเป็น Airbag two tone ครับผมนะเก๊ก็สามารถล็อกกุญแจได้แล้วก็มี power outlet ให้หนึ่งรูนะครับผมนะรวมไปถึงรีโมทให้มาถึงสามตัวนะครับลูกค้านะใช้ control อะไรบ้างหนึ่งเลยใช้ control พวกเครื่องทรงเครื่องเสียงด้านหน้านะหรือจะเป็นตัวทีวีของด้านหลังนะอันนี้ก็ control ได้จากรีโมทตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับผมนะเข้างานง่ายใช้งานได้สะดวกแล้วเครื่องช่วงล่างมันดีนะมันเป็นตัวผสมผสานระหว่างตัว Revo กับ Fortuner มาเอามาพัฒนาต่อนะอันนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับลูกค้ากำลังเครื่องดีแน่นอนตัวนี้ก็เป็นวางที่โทรศัพท์ได้นะครับลูกค้านี่เผื่อใครใช้โทรทรงโทรศัพท์นะหรือจะวางแก้วน้ำได้สองใบแต่ถ้ามีผู้โดยสารเช่นเด็กเล็กๆนะแบบเด็กไม่ใหญ่มากประมาณนั้นแหละแต่ผู้ใหญ่ก็นั่งได้แหละก็พับเบาะขึ้นมานะแล้วเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทุกที่นั่งทุกตำแหน่งเลยนะครับลูกค้าเบาะเดิม standard เขาจะเป็นเบาะผ้าแต่ในเจ้าของเก่าเขาทำมาเป็นเบาะหนังให้นะครับผมเรียบร้อยนะไปดูฝากระโปรงหน่อยสิว่าคันนี้มันสวยจริงอย่างที่บอกหรือเปล่าสมกับไมล์หลักหมื่นหรือเปล่าอันดับแรกก็ดูเลยนะนี่น็อตไม่เคยขยับเห็นไหมหัวมันมนๆอยู่เลยครับผมนะซอกเดิมเห็นไหมน็อตเริ่มไม่เคยฝากไขนะครับลูกค้าคานเดิมทุกอย่างอยู่ครบแล้วก็ดี mark เดิมจากศูนย์อยู่ทุกจุดเลยไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันเขม่าหรือว่าคราบที่มันแบบรั่วซึมมอกอยู่ครบนะและฝากระโปรงด้านในย้ำเสมอว่าต้องเป็นสีด้านต้องไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถข้างนอกนะครับผมเมื่อไหร่ที่ข้างในมันโดนพ่นทรงพ่นสีมาสีเหมือนข้างนอกสันนิษฐานได้เลยว่าโดนถอดฝากระโปรงไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับประมาณนี้เลยนะแผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับผมนะเห็นไหมแผ่นเพจนี่ถ้ามันโดนปัดเขาข้ามมาปุ๊บไอ้ตัวงดไอ้ตรงไอ้พวกเนี้ยมันโดนเข้าไปนะไอ้แผ่นเพจนี่ไม่อยู่แล้วนะย้ำอีกทีนะครับผมว่าคันนี้เป็น Commuter หน้ายาวปี สอง พันยี่สิบ ไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะผมปัดเศษไปเลยแล้วกัน เก้าหมื่น อันนี้เจ้าของเก่าก็มีจัดทรงลงแม็กมาให้ลูกค้านี่นะแม็กใหม่แล้วก็ยางได้ยางของโยโกฮาม่านะครับผมรถปี ยี่สิบ ยางได้ปี ยี่สิบสองนะยางโยโกฮาม่ายางมีเกรดด้วยไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกก็มีมาให้เรียบร้อยเนาะผ้าม่านรอบคันนะครับผมนะและตรงนี้อาร์คเดิมอยู่ทุกจุดเห็นไหมดูดิคมๆสวยๆเลยเห็นไหม กริบนี่ก็ซอกเดิมลูกค้าเห็นไหมน็อตเดิมไม่เคยขยับอ่าใครได้ไปคุ้มค่าคันนี้คือคุณมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่ารถคันนี้แม่งไม่เคยย้อมแมวมาก่อนไม่เคยมีชนอัดมีความหรือจมน้ำแค่นี้ก็ถือว่าโอ้โหสบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วเนาะคันนี้ได้เป็นเบาะใหญ่สามแถวเบาะหนังครับลูกค้าและมีที่พักแขนในทุกที่นั่งเห็นไหมมีที่คอกระจกให้นะทั้งฝั่งด้านหน้าและด้านหลังถูกต้องตามกฎหมายเลยคืออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต้องมีคอนโซลเตี้ยเรียบร้อยครับลูกค้าวางแก้วน้ำได้สี่ใบเนาะจอมีใช้งานได้ครับผมเผื่อเดินทางไกลนี่นะซีลยังไม่แกะเลยใหม่กิฟนะครับผมแอร์ทุกที่นั่งทุกตำแหน่งแล้วก็มีเครื่องเสียงมาให้นี่นะประมาณนี้ลูกค้าแล้วดูได้รางประตูที่ไม่เคยโดนชนหรือว่าเคยโดนกระต๊อมามันต้องเป็น feel แบบรางเลื่อนๆลื่นๆ นี่เลยนะแต่การที่ปิดปิดที่ถูกต้องมันคือปิดยังไงรู้ป่ะเคยดูคลิปมาอยู่แตะปุ๊บทีนึงแล้วก็ดัน นี่คือการปิดที่ถูกต้องแต่ถ้ามันโดนทำไอโดนชนประตูมาหรือว่ารางมันมีสะดุดจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเออเดี๋ยวบอกไว้ก่อนโอเคมาต่อลูกค้าอันนี้ความสวยก็มาโชว์สติกเกอร์ mark เดิมจากศูนย์เห็นไหมรอยเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนะรวมไปถึงเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมยิงช็อตมาจากศูนย์เนาะด้านหลังเจ้าของเก่าก็มีติดตั้งกล้องหลังมาให้นะครับผมนะเปิดฝาท้ายขึ้นมาฟึบ อ่าเบาะแถวนี้นะครับสามารถเลื่อนได้เห็นไหมมันจะเป็นรางเลื่อนสไลด์นะครับผมสามารถถ้าเราต้องขับคนของเราก็แค่เลื่อนไปด้านหน้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวอ๋อเขาเรียกอะไรนะดับเพลิงเล็กๆในนี้ใช้ติดติดรถไปให้นะครับผมนะอุปกรณ์ช่วยเหลือประมาณนี้ครับผมนะแล้วข้างบนนี้มาดูหน่อยน็อตก็ไม่เคยขยับเช่นกันนะทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาสวยครับลูกค้าใครหา Commuter หน้ายาวอยู่นะพี่อยากได้รถที่มันสวยๆสภาพดีๆสภาพจบๆไม่ใช่ว่าเอ้ยรถย้อมแมวซื้อไปซ่อมไปตรวจประวัติมาโอ้โหคดีเพียบไม่มีที่นี่ครับผมที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะเราไม่เอาชื่อเสียงของเราไปแลกกับเขานะครับผมนะมันไม่คุ้มกันหรอกได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็แลกกับคู่ชื่อเสียงเราเปิดเต็นท์รถมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับผมเราไม่เอาชื่อเสียงแบบกำไรเล็กๆน้อยๆไปย้อมแมวไม่คุ้มค่ากันนะเอาเป็นว่าอยากดูคันจริงเข้ามาดูได้นะครับผมที่กฤษฎากู๊ดคาร์แต่ถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ก็ดูคันอื่นได้มีให้เลือกเป็นร้อยแต่ถ้าอยากดูข้อมูลคันนี้เบื้องต้นก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยละกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ